ครับก็ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ ก็มารอขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดนะครับเดี๋ยววันนี้จะโดยสารไปลงที่ ปลายทางเลยนะครับที่สถานีกันตังนะครับ ก็จองตั๋วไว้ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ก็ได้คันที่สองนะครับที่นั่งที่ยี่สิบเก้าครับ เมื่อวันก่อนมาชะเง้อมองดู เป็นเป็นที่นั่ง หันหน้านะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีราชบุรีขบวนต่อไปเป็นขบวนรถ
ด่วนแปดสามนะครับ
ด่วนขบวนที่แปดสิบสาม รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีตรัง ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้โดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้จะเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอรับการโดยสารได้ค่ะ
ก็ระหว่างรอรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวจะถ่าย ขบวนรถไฟไปพลางๆนะครับ ไปรอติดตามรับชมกันนะครับ มาแล้วครับรถด่วนแปดสามนะครับ กรุงเทพตรังนะครับ วันนี้ก็ ช้าอยู่ประมาณสี่สิบกว่านะครับ อือหือ แสบตานะครับ ห้าสองศูนย์หนึ่งนะครับ พี่ใหญ่มาเองเลยนะครับ ห้าสองศูนย์หนึ่งครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่รอเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสิบสามรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีตรังค่ะ
ขึ้นสินค้าอยู่นะครับ วันนี้ที่ ราชบุรีผู้โดยสารก็ มีน้อยนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าอยู่ในช่วงของกลางสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับที่สอง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับรอติดตามชมคลิปของสเตชั่นคนบ้ารถไฟได้นะครับ ก็จะไปเดินสายก็น่าจะใช้เวลาหลายวันนะครับ ใต้อีสานแล้วก็เหนือนะครับ เดี๋ยววันนี้จุดหมายก็ อันแรกก็คือกันตังก่อนนะครับ ก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปเลยนะครับกันตังนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับ มีสินค้าขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ไม่แน่ใจว่าตู้นอนแอร์นี่เต็มหรือเปล่านะครับ มีขบวนรถกำลังจะเข้าจอดนะครับ ขบวนรถชานเมืองนะครับ ธนบุรีราชบุรีนะครับ เสียงหวีดนะต้อมนะครับ ช้าอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สามห้าหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีไปทางสถานีราชบุรีค่ะ
เป็นสถานีปลายทางนะครับ เดี๋ยวเอาเลี้ยวขบวนไปจอดที่บ้านคูบัวนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ ตอนนี้ราชบุรี ยังวิ่งได้ทางเดียวเหมือนเดิมนะครับ ดูแล้วน่าจะอีกยาวไกลครับ แหม่เสียงกังวานจริงครับ บนขบวนก็จะมีพนักงานทำความสะอาด ติดกับขบวนไปด้วยนะครับ พอไปถึงที่บ้านคูบัวทำความสะอาดเสร็จ ก็จะมีรถตู้คอยรับมาส่งที่ราชบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่มห้าสิบแปดนาทีนะครับ เมื่อกี้เช็คเวลารถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ด จะมาถึงราชบุรีประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบกว่านาทีนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะ เสียเวลาเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อกี้ที่ทราบมานะครับ เห็นว่าวันนี้ขบวนหนึ่งหกเจ็ดก็เต็มนะครับ ช่วงนี้ผู้โดยสารเดินทางลงใต้กันเยอะนะครับ รถเร็วหนึ่งหกเจ็ดกำลังจะเข้าจอดนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เอาห่วงมาเสียบแล้วนะครับ วันนี้รถมาค่อนข้างเร็วนะครับ สามทุ่มยี่สิบกว่านาทีเองนะครับ รถเร็วหนึ่งหกเจ็ดวันนี้ล่าช้าอยู่ประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับ เฮ้แปลกนะครับวันนี้ถ่ายสามขบวนนะครับช้ายี่สิบกว่าทุกขบวนเลยครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีกันตังนะครับ เดี๋ยวจะโดยสารกับขบวนนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่จะไปสุดสายเลยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับ คันที่สองนะครับของผม
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีกันตังค่ะ
เดี๋ยวขอตัวไปขึ้นรถก่อนนะครับ ยังขึ้นสินค้าอยู่นะครับสินค้าเยอะเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีสถานีชะอำและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
บ๊ายบายเจอกัน <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายไปเที่ยวกัน
ลูกพี่ไปไหนอะ
<laughs> กันตังกันตัง